นี่แอนฟิลจะกินข้าวกับอะไร
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ละดูน่ากินจังเลย กินข้าวมันไก่กัน ว้าว ข้าวมันไก่ เข้าปาก คำเบลอ อร่อยไหม น้ำซุปใส่ด้วย น้ำซุปใส่ด้วย มีเสียง โอ้โห <laughs> ระวังสำลักนะ <laughs> มีเสียงด้วย คนนี้กินเหมือนจะไม่อร่อยเลยนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
แงมแงม
แงมแงม <laughs> เอาซดซดซด โอ้ มีเสียงด้วย ซดน่าอร่อยมากเลย หมดไหมนี่ถ้วยนี้นี่หมดไหมนี่
หนู
เอาซดซดซด
ยกสูง
เออ โอ้โห
ลมมันพัดนะ
ก็สิเป็นตาแสบแฮงแต่นบัดนะ ขนาดฟันไม่มีได้นี่ยังกินได้ กินแตงด้วย โอ้โห เสียงกรอบมากเลย วันนี้กินข้าวกับข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด
จิ้มแจ่ว
เออ จิ้มแจ่ว ไปแล้วนะคะ